นี่ครับไซส์สวยครับ
ตัวไม่เล็กนะเนี่ยมันเป็นมันเป็นปลาอินทรีที่แบบปากยาวอ่ะ
อ๋อนี่ซีปากยาวว่างั้น
ใช่ใช่ อุ้ยอย่าหลุดนะ
เฮ้ยเฮ้ยทางนู้นเลยเฮ้ย ว้า มันกุ้งอะไรวะเนี่ย อืม เผลอไม่ได้เลยครับผม โอ้โทษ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  นี่ครับมาอีกตัวแล้วครับ กินคามือเลย โอ้ โห จับแล้ว จับทั้งวันเลยเนาะไอ้กุ้งเนี้ยไอ้แก สุดยอด
Chatchai Fishing เพราะเราคือเพื่อนตกปลาที่ดีที่สุดของคุณ
อื่นใช่ไหม
ซื้อแต่เขาขายตั้งแต่ราคายี่สิบห้าล้าน นั่นไทย ทำคลิปตกปลาเลย
สับประหลาดไหมเอิร์ธ
เฮ้ยเฮียดักกันวะ
โฉมเมา
พี่มันไม่มีอาการเลยไม่ดิ้นไม่อะไรเลย
เดี๋ยวว่าไปทางเดียว
แกว่งมาเลย
พูดไม่ทันไรเลยมีคนเปิดเกมให้แล้ว อุ้ยเอิร์ธแล้วเอิร์ธใช้เหยื่ออะไรครับน้า
ลักกี้ปะเนี่ยใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ดีมาก เงียบ
แหมสวยงามครับผม
โอเค
วิ่งขึ้นมาเลย
อะไรนะเอิร์ธ เม็ดอะไร
ไว้ top form ไว้
ตกลูกปลาอีกแล้วเราเนี่ย
<laughs> ปั่นขึ้นมาอย่างเดียวเลยอะน่าจะปลาเก๋าเนาะ
น่าจะเป็นปลาเก๋า
ขี้เหม็นหรือเปล่า
อาจจะเป็นขี้เหม็นก็ได้เองมันโปรขี้เหม็นอยู่แล้วเอิร์ธ
เมื่อยแล้ว เอ้า อยู่เปล่า ไม่เบาอ่ะ
เอา
โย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 
เฮ้ยพี่ผมโดนสองตัวมันไม่สู้ผมเลยสักตัววะ
มันอยู่น้ำลึกไงมันขึ้นมาแล้ว ปอดเปิดปิ้นหมดแล้วมั้ง
หรือไม่ก็หลุดไปแล้ว
อยู่
ไซส์ไซส์นี่ตี
โอ้โห
ตีชายฝั่งกันได้มั้ง
ก็มันได้แบบนี้อ่ะ
เออเหยื่อตัวนี้ที่เก๋ากินดีจังวะ
เหยื่อตกลูกป่า
ไหน
โอเค
แปดสิบกรัมครับผม
หอมใหญ่
ปรับไว้นะเอิร์ธ
ไม่ไหวแล้วโอ้โห ปลาหมึกมันดึงได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ดึงดิตัวใหญ่เกือบโล ผมไปตกได้โลโลโลสองวิ่งออกยังกับปลา
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
พี่แม็กช้อนทางตูดมันนะ
อุ้ย
ช้อนทางตูดทางตูดทางตูด
อืม
ยกเลยพี่แม็กยกเลยยกเลย ยกเลยอ่า อย่าวาง
เฮ้ยมันขนาดนี้วะ โอ้โห
ดูเหยื่อด้วยเหยื่ออะไรครับพล
ไปริว
อ่า
นี่ร้านฉัตรชัยให้มาเลยนะเนี่ยดูดิ
เชี่ยตัวใหญ่จัดอะ
ปั่นให้ทันปลามันย้อน
มันหวานไว้ปั่นเล่นเลย
อ่ะอ่ะพี่
เดี๋ยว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  เฮ้ย balance นะพี่ไปไปถอยไปเดี๋ยวพี่จะเกี่ยวปลา
ได้ได้
เอ็ดมา ดูปุ่มด้วยนะเร่งนิ่งมา
เป็นผลครับเป็นผล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุด
อยู่มั้ง
หลุดหลุด
เอ้า
ไปนะ
หลุดหลุดหลุด
โอ้ย เสียงอะไรวะ อ๋อ นึกว่าเสียงเรือ
โอ้อินซีแน่เลย
สี
เฮ้ยมันไม่หลุด
เป็นไงบ้างครับน้าแม็ก
หลุดครับ
ว้าว
เป็นเรื่องปกติของผมครับ
เป็นเรื่องปกติเหรอ
อ่อน
สู้กันต่อไปครับ สู้กันต่อไป
พี่แม็กพอแล้วเพิ่งนะพี่แม็กเพิ่งเพิ่ง
มันกินได้ไหมเนี่ย
ได้ดิ
เรียบร้อย ถ้าเอาขึ้นเรือไง
ก็ยกขึ้นมาดิจับช็อกยกขึ้นมาดิ
ปล่อยไปกำเบ็ดนะ
จับช็อกอะ
จับช็อกเอ้ายกเบี่ยงมาเลย แหมขึ้นเรือไปก่อน
เป็นไงเอิร์ธสนุกไหมครับ
สนุกพี่ สนุก สนุกเลยแหละ
ดีก็นั่งเหงาๆอะ
เปล่าข้าวนะเปล่าข้าว เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำหน้าที่นี้เอง ไม่เล็กนะเนี่ย มันเป็นมันเป็นปลาอินทรีที่แบบปากยาวอ่ะ
อ๋อนี่ซีปากยาวว่างั้น
ใช่ใช่
ซีพัทลุง
อืม
เอาแบบเต็มรังเลยนะ
ได้ได้เอาให้ล้นๆไปเลย
ตกจริงๆอะเต็ม
เหยื่อขาดไปกี่ตัวแล้วครับ
สาม
ไม่ใช้ข้าวของเปลืองอย่างเลย <laughs> กูไม่รู้ว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้
ก็ไม่สอยสายอะ ไม่ผมมากับเจ้าของร้านผมไม่กลัวหรอก
อ๋อเอาที่หยิบใช้ในเหยื่อผมใช่ไหมครับ
ก็เหยื่อผมนั่นแหละแต่พี่สั่งผมไปขายไง
อืม อ๋อโอเคครับผม
จะได้
ก็ <laughs> ประหยัดประหยัด
ใช่ ธุรกิจ
อ่าโดนแล้วนะครับ ว้า
เออเว้ย
มันกุ้งอะไรวะเนี่ย โอ้ชิกอะไรนะ
ชิคชิคแลตเออนั่นแหละ
เอา Shekary ไม่ ว้าวว้าวว้าว
พี่จะตกต่อ
ว้า
ตัวใหญ่ด้วยนะ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ใหญ่กว่าครั้งที่แล้วเยอะอะ
อืม อันนี้อีกแล้วนะครับ
ครั้งที่มากับเบียร์ตัวนิดเดียวเฮ้ยพี่ผมก็โดนผมก็โดน
Shekary
ดูดูคันเบ็ดด้วย
โอ้ หลังหลังมือก็โดนนะครับ
อ้าว
หลุด โอเคครับ
อะไรครับน้าแม็ก
หมึกครับ
ระวังระวังนะครับระวังนะครับมานี่ครับน้าแม็ก
เออมิดเลย
ไหนผมดูขอดูหน่อย
ครับหมึกครับหมึก นี่คือหมึกจริงๆนะครับไม่ใช่ตัวแสดงแทน กุ้ง Shekary หมึกจริงๆนะ
ใช่เปล่าไม่เห็น อะไรพยักหน้าอะไร
เออพอละ
ทำไม อะไรยังไง
ถ่ายรูปสิถ่ายรูปถ่ายรูป
ทำไม
ถ่ายรูปถ่ายรูปเร็ว
อะไร
ถ่ายรูปเร็ว
ไม่ถ่าย
หมึกใส่หน้า
<laughs> โอเคโอเคถ่ายรูปดีฝ่า
อีกกุ๊กดิ
ฮะ ปล่อยสายมา
อ่า
นี
มือขอ่งไอเอิร์ธมัน
เอิร์ธ
เออน่ารักดีว่ะ
อุ้ย เป็นไงครับเอิร์ธ
เจิมครับ <laughs> เขาเรียกว่ามุมมือใหม่พี่ นี่โอ้ยพ่นด้วยอ่ะพ่นด้วยอ่ะโอ้ยอย่าหลุดนะ อ่าไป
เฮ้ยเฮ้ยทางนู้นเลยเฮ้ย จับทั้งวันเลยเนาะไอ้กุ้งเนี้ยไอ้แก สุดยอด
ลูกมัน
อ่าพี่ธงโดนแล้วนะครับ
นั่งอยู่สองชั่วโมง
<laughs> รู้สึกว่าเมื่อกี้จะวูบไปพักหนึ่งใช่ไหมพี่
กำลังจะหลับเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
จับจับช็อกพี่ธงเลยยกขึ้นมา ผมจับเอง
อ่าอ่าไป
เฮ้ยไม่เล็กนะ
ไม่เล็กนะเนี่ย
อืม
เออ
กุ้งอะไรครับเนี่ย
Shekary
Shekary อีกแล้วดีไหม
แจ่ม
อืมสุดยอด ไม่ธรรมดาจริงๆ
โอเค
เข้าไหมเข้าไหม พี่ยกเขามีหันนี่
อังคารไหม
คานเหรอคานทำอะไรป่าวะเดี๋ยวดูก่อน สายดีไว้
มันไซส์เดียวกันหมด
อืม นี่ครับ
พี่แม่มันจะมันจะเอาไปมันร้อนได้ปะ
ยอมกันมั่งก็ได้เนาะ
ก็เรียกทักทายกัน
อีกหน่อยเกาะท้ายเรือขี้แข่งกันอะ <laughs>
เฮ้ยมันตามผมถึงข้างเรือเลยว่ะ
ก็หย่อนไปดิ
โดนอีกแล้วนะครับ
ยกเลยยก
โอ้โห สุดยอด
จับแล้วลงไปจับเลยตรงเนี้ย
เอิร์ธเอิร์ธ
อันไหนวะตัวที่ไหนวะ เข้าไหมเข้าไหม ยกคนหัด นี่มัน ลมมันถ้าเราเปิดไฟมันจะช่วยปะ
ตัวเล็กชอบเข้า
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
ทิปเปอร์คิวพี่ธงก็โดน
มาไล่ลูกปลามาเมื่อกี้
เราขวดนมยังติดปากอยู่เลย
เอ้ามาอีกแล้วหลุด หลุดจนเพื่อนหันมาพอดีแม่งล้ออีก
Listen.